2. À la poste.
Bonjour, monsieur. Je voudrais envoyer ce paquet aux États-Unis, s'il vous plaît.
Oui. En tarif normal ou en prioritaire?
En prioritaire, s'il vous plaît.
D'abord, vous devez remplir cette fiche de douane.
Ah, oui. Contenu du paquet. Un livre de cuisine.
Merci. Voilà, mademoiselle, ça fait 8,50 €. Il vous faut autre chose?
Oui, je voudrais aussi un carnet de timbres pour l'Europe, s'il vous plaît.
Voilà, 10 timbres à 50 centimes. Ce sera tout?
Oh non, est-ce que vous avez aussi des jolis timbres?
<laughs> Oui, bien sûr. Voilà, nous avons des timbres qui représentent les principaux monuments de France.
Oh, c'est parfait. Alors donnez-moi 5 jolis timbres, s'il vous plaît.
Voilà. Au total, cela fera 16 euros.
French Conversation วันนี้นะครับเรามาต่อกันเรื่อง Faire les courses นะครับ Faire les courses แล้วก็ในหมวดย่อย à la poste à la poste ก็คือที่ไปรษณีย์นะครับ เรามาดูกันหน้า 10 นะครับหน้าที่ 10 ถ้าเกิดคนที่มีหนังสือเปิดมาหน้าที่ 10 นะครับ จากที่เราฟังไปเมื่อสักครู่ก็จะมีคนอยู่ 2 คนนะครับ ก็คือซูซานกับ Le Postier นะครับซูซานเขาก็เดินเข้าไปที่ทำการไปรษณีย์แล้วเขาก็ไปคุยกับ Postier ก็คือพนักงานไปรษณีย์นะครับ เรามาแปลกันดีกว่า ซูซานเขาเข้าไปเขาก็บอกว่า Bonjour monsieur, je voudrais envoyer ce paquet aux États-Unis, s'il vous plaît. เขาบอกว่าสวัสดีใช่ไหมคุณผู้ชายสวัสดีคุณผู้ชาย ฉันต้องการที่จะส่ง paquet paquet ก็หมายถึงพัสดุนะครับส่งกล่องพัสดุเนี่ยไปที่ประเทศเอตาซูนีเอตาซูนีก็คือประเทศอเมริกานะครับ แล้วก็ s'il vous plaît ก็คือ please. Le postier นะครับ le postier หรือว่าพนักงานไปรษณีย์ก็พูดมาว่า Oui, en tarif normal ou en prioritaire นะครับเขาถามว่าได้เลย คุณจะส่งในราคาแบบ normal ก็คือปกติใช่ไหม tarif แปลว่าราคานะครับ หรือว่าจะส่งแบบ prioritaire prioritaire ก็คือเหมือนแบบส่งแบบด่วนส่งแบบพิเศษใช่ไหมจะได้ถึงเร็วกว่านะครับ ก็มีให้เลือก 2 แบบ ซูซานก็เลือกส่งแบบ prioritaire ก็คือแบบพิเศษนะแบบด่วน แล้วก็พนักงานไปรษณีย์ก็บอก D'abord, vous devez remplir cette fiche de douane เขาบอกว่า d'abord d'abord ก็คือขั้นแรกนะครับก่อนอื่น คุณจะต้อง remplir ก็แปลว่ากรอกเติมนะครับ คุณจะต้องกรอก fiche ก็เหมือนเป็นใบนะเป็นเอกสาร douane ก็คือศุลกากรนะก็คือใบนำส่ง ใบนำส่งพัสดุนั่นเอง La fiche de douane นะครับคือใบนำส่งพัสดุ ซูซานบอกว่า Ah oui, contenu du paquet, un livre de cuisine เขาก็บอกได้เลย แล้วเขาก็มาถึงไอ้ตรงช่องที่ต้องกรอกคำว่า contenu du paquet ก็คือหมายถึงสิ่งของที่เขาจะส่งนะครับว่าคืออะไรนะครับ ก็คือเหมือน package content contenu ก็คือ content นะสิ่งที่อยู่ข้างใน มันก็ที่เขาจะส่งก็คือเป็นหนังสือเกี่ยวกับอาหารจะเป็นพวกตำราอาหารเป็นสูตรการทำอาหารต่างๆ และพนักงานไปรษณีย์ก็พูดว่า Merci, voilà, mademoiselle, ça fait 8,50 €. Il vous faut autre chose? เขาบอกว่าขอบคุณครับ merci และก็ mademoiselle ก็หมายถึงนางสาวนะครับคุยกับซูซานซึ่งเป็นนางสาวเขาก็จะพูดคำนำหน้าว่า mademoiselle นะครับใช้เขาเรียกว่าเป็นคำเรียกนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าราคาเนี่ย 8.5 ยูโร Il vous faut autre chose แปลว่าคุณอยากจะได้อย่างอื่นอีกไหมใช่ไหมครับคุณจำเป็นให้ฉันช่วยอะไรอย่างอื่นอีกไหม ซูซานก็บอกว่าไงครับซูซานบอกว่า Oui, je voudrais aussi un carnet de timbres pour l'Europe, s'il vous plaît. เขาก็บอกว่าใช่ครับ ฉันต้องการเช่นกันนะต้องการ carnet de timbre carnet ก็คือ 10 นะครับจำนวน 10 ขอสแตมป์10 ใบสำหรับส่งไปที่ยุโรปนะครับ please พนักงานไปรษณีย์บอกว่า voilà ก็คือยื่นให้นะบอกว่าอ่ะนี่สแตมป์10 ใบในราคา 50 ซองตีม แล้วก็ถามต่อว่า ce sera tout ก็คือเท่านี้ใช่ไหมใช่เอาอะไรอีกไหม ce sera tout ซูซานบอก non, est-ce que vous avez aussi des jolis timbres? เขาบอกว่ายังไม่จบยังไม่พอนะ ฉันต้องการอย่างอื่นด้วยก็บอกว่าคุณเนี่ยมีสแตมป์สวยด้วยไหมใช่ไหม joli แปลว่า cute แปลว่า nice นะครับ มีสแตมป์ที่สวยๆด้วยไหม พนักงานบอกว่า oui, bien sûr, voilà, nous avons des timbres qui représentent les principaux monuments de France. แปลว่าอะไรครับ เขาบอกว่า bien sûr แปลว่า of course นะครับแน่นอนอยู่แล้ว นี่ไง พวกเรามีสแตมป์ที่ represent นะครับ represent ก็คือเป็นการนำเสนอ พวกเรามีสแตมป์ที่มันนำเสนออนุสาวรีย์ของฝรั่งเศสนะครับ อนุสาวรีย์แบบ principaux ก็คืออนุสาวรีย์หลักนะครับ หลักๆของประเทศฝรั่งเศสอยู่บนรูปสแตมป์นะครับ แล้วก็ซูซานก็บอกว่า c'est parfait นะครับ c'est parfait, alors donnez-moi cinq jolis timbres, s'il vous plaît. ซูซานก็บอกว่าอ๋อโอเคเลยมัน perfect มากเลย alors ดังนั้นนะครับ ดังนั้น give me นะครับ donner แปลว่าให้นะครับ donnez-moi ก็คือ give me cinq jolis timbres แปลว่าสแตมป์5ใบนะครับสแตมป์ที่สวยๆเนี่ยฉันขอ 5 ใบ แล้วก็ please นะครับพนักงานไปรษณีย์ก็บอก voilà ก็คือยื่นให้แล้วบอก voilà, au total cela fera 16 euros นะครับก็คือโอเค total ก็คือทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดก็จะเป็นราคา 16 ยูโรนะครับ รวมสแตมป์นะสแตมป์10 ใบนะครับสแตมป์10 ใบ แล้วก็สแตมป์ที่อะไรครับสแตมป์ที่ représente les principaux monuments de France อีก 5 ใบ แล้วก็ค่าส่งพัสดุไปอเมริกา ทั้งหมดก็ในราคา 16 ยูโรนะครับ ทีนี้เรามาดูตรง part grammaire กันนะ part ไวยากรณ์เขาก็จะพูดถึงเรื่องการตั้งคำถามนะครับการตั้งคำถามแบบง่ายๆนะครับในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็สรุปมาให้ว่ามันมีด้วยกัน 3 แบบนะครับ แบบแรกชื่อภาษาฝรั่งเศสเขาเรียกว่า registre élevé นะครับ registre élevé ถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเขาวงเล็บว่ามันคือ style écrit ก็คือใช้ในภาษาเขียนนะครับใช้แบบ écrit ก็คือในภาษาเขียน ก็ส่วนใหญ่ก็คือให้สังเกตตรงนี้นะครับ avez habité ก็คืออะไรครับ มันคือคำกริยา แปลว่าการตั้งคำถามแบบภาษาเขียนเนี่ยเขาจะเอากริยาขึ้นต้นก่อนนะครับกริยาขึ้นต้นก่อนแล้วก็ตามด้วยประธานนะครับกริยาขึ้นต้นแล้วตามด้วยประธานอย่างเช่น Avez-vous des timbres ก็คือคุณมีสแตมป์ไหมใช่ไหม avez เป็น verbe avoir ใช่ไหมแปลว่ามี คุณมีสแตมป์หรือเปล่า หรือว่าถ้าถามว่าคุณอยู่ลียงไหมก็คือเอา verbe อยู่อาศัยขึ้นต้นก่อนนะครับก็จะเป็น Habitez-vous à Lyon? Habitez-vous à Lyon? คุณอยู่ที่ลียงใช่ไหมใช่ไหมครับอันนี้สรุปก็คือเป็นการตั้งคำถามแบบภาษาเขียน เอา verbe ขึ้นก่อนแล้วตามด้วยประธาน ต่อไปแบบที่ 2 ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า registre normal registre normal ก็คือเป็นแบบปกติทั่วๆไปนะครับคำว่า normal แปลว่าเป็นปกติทั่วๆไป ก็อย่างเช่น Est-ce que vous avez des timbres? ถ้าแบบที่2เนี่ยครับเขาจะใช้คำว่า est-ce que ขึ้นต้นนะครับ est-ce que ขึ้นต้นแล้วก็ตามด้วยประธานนะก็คือ vous แล้วก็ตามด้วย verbe แบบนี้นะครับ Est-ce que vous avez des timbres? ก็คือคุณมีสแตมป์หรือเปล่าคำถามเหมือนกับเมื่อสักครู่นี้เป๊ะเลยครับ แต่แบบเมื่อสักครู่นี้จะใช้ในภาษา écrit ในภาษาเขียน ส่วนแบบนี้ใช้แบบทั่วๆไปแบบปกตินะครับ Est-ce que vous habitez à Lyon? คุณอยู่ที่ลียงใช่ไหมนะคำตอบก็ใช่หรือไม่ใช่เหมือนกันเลยนะครับคำถามเนี้ยเหมือนกันเลย แล้วก็แบบสุดท้ายเราเรียกว่า registre familier นะครับ registre familier avec l'intonation นะครับ แบบนี้เนี่ยจะเป็นแบบ familier ก็คือแบบ informal นะ เป็นแบบไม่เป็นทางการก็คือใช้ในภาษาพูด ใช้คุยกับคนที่เราสนิทสนม หรือว่าคนที่อายุน้อยกว่าเรานะครับ จะใช้แบบนี้ก็คือมันจะเป็นประโยคบอกเล่าธรรมดาเลยครับ ก็เรียงด้วยขึ้นต้นด้วยประธานแล้วตามด้วย verbe แล้วก็ตามด้วยคำนาม ก็คือเหมือนประโยคบอกเล่าเลย แต่การที่เราจะใส่ full stop เป็นประโยคบอกเล่า เราเปลี่ยนเป็นประโยคคำถาม แล้วขึ้นเสียงสูงถูกไหมครับ อย่างเช่นถ้าเราพูดว่า vous avez des timbres มันจะแปลว่าคุณมีสแตมป์แต่ถ้าเราพูดใหม่เป็น vous avez des timbres นะครับเราขึ้นเสียงสูงปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นคำถามแบบ familier ก็คือเป็นคำถามแบบ informal ไม่ทางการใช่ไหมครับ Vous avez des timbres? คุณมีสแตมป์หรือเปล่า หรือ Vous habitez à Lyon? Vous habitez à Lyon? คุณอาศัยอยู่ที่ลียงใช่ไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นการตั้งคำถามมีอยู่ด้วยกัน 3 แบบก็คือ จะเป็นแบบเขียนนะเป็นภาษาเขียน เป็นแบบปกติทั่วๆไป แล้วก็เป็นแบบไม่เป็นทางการนะครับ ต่อไปเรามาดู part ของ vocabulaire นะเป็นคำศัพท์กันบ้างนะครับ เรามาดูกันที่คำแรกคำว่า le tarif le tarif มีค่าเท่ากับ le prix นะแปลว่าราคานะครับ ต่อไปเวลาที่เราจะไปส่งของที่ไปรษณีย์ถูกไหมครับเขาก็จะถามเราว่าคุณจะส่งแบบปกติ หรือว่าจะส่งแบบด่วนพิเศษนะครับ ปกติเราก็เรียกว่า en tarif normal นะครับ en tarif normal แต่ว่าแบบพิเศษก็เรียกว่า en tarif prioritaire นะ prioritaire ต่อไปนะครับคำศัพท์คำว่า un paquet นะครับ un paquet เท่ากับ un colis un paquet กับ un colis แปลว่าพัสดุนะแปลว่ากล่องพัสดุ ต่อไปคำว่า un timbre à 60 euros นะà 60 centimes นะครับ ก็คือคำว่าอะไรครับ หมายความว่าเป็นสแตมป์ในราคา 60 เซนต์นะครับ60 เซนต์ Un carnet de timbre คำว่า carnet de ในที่นี้หมายถึง 10นะเป็นหน่วยบอกว่าเป็นปริมาณ 10 carnet de timbre ก็คือสแตมป์10 ใบนะครับ เราจำคำว่า carnet de ticket นะก็คือตั๋ว ticket 10 ใบเหมือนกันนะครับ คำว่า envoyer une lettre envoyer une carte postale แปลว่าอะไรครับ envoyer เป็นกริยาแปลว่าส่งนะครับ envoyer une lettre ก็คือส่งจดหมาย 1 ฉบับ envoyer une carte postale ก็คือส่งโปสการ์ด1ฉบับนะครับ ก็คำว่า envoyer ก็จะตรงข้ามกับคำว่า recevoir นะครับ คนที่ envoyer ก็คือคนที่ส่งครับ ส่วน recevoir ก็จะแปลว่าได้รับนะครับ แล้วก็ l'expéditeur l'expéditeur แปลว่าผู้ส่งก็จะตรงข้ามกับคำว่า destinataire destinataire ก็คือผู้รับปลายทางนั่นเองนะครับ แล้วก็คำที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องไปรษณีย์เรื่องการส่งจดหมายก็คือคำว่า le code postal le code postal แปลว่า post code หรือว่า zip code ใช่ไหมแปลว่ารหัสไปรษณีย์นะครับ แล้วก็คำว่า une fiche de douane une fiche de douane ก็คือใบนำส่งพัสดุนะครับ ที่เราจะต้องกรอกให้กับ le postier นะครับให้กับพนักงานไปรษณีย์ ต่อไปเรามาดูสุดท้ายนะครับคำว่า manière de dire ก็คือสิ่งที่เขาจะใช้พูดกันนะในเรื่องของไปรษณีย์การส่งจดหมายก็จะมีประโยคที่น่าสนใจอย่างเช่นนะครับ Je voudrais envoyer un paquet, une lettre, une carte postale. Voudrais envoyer ก็คือฉันอยากจะฉันต้องการจะส่งนะครับส่ง paquet ก็คือพัสดุ lettre ก็คือจดหมายแล้วก็ carte postale ก็คือ postcard นะครับ Je voudrais des timbres pour le Canada แปลว่าฉันอยากจะได้สแตมป์สำหรับประเทศแคนาดานะครับ Est-ce que vous avez des timbres ก็คือคุณมีสแตมป์ไหมนะครับ Est-ce que อยู่หน้าประโยคนี้ก็คือถามว่ามีใช่หรือไม่นะครับ แบบ est-ce que ก็คือเป็น registre แบบ normal ทุกคนจำได้ใช่ไหมครับก็คือการตั้งคำถามแบบ normal แบบปกติทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแบบคำสั่งก็ได้นะ เป็นแบบว่า donnez-moi un carnet de timbres s'il vous plaît ก็คือ give me 10 stamp please นะครับ ขอสแตมป์ให้ฉัน 10 ใบด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นประโยคที่เราจะต้องไปพูดในที่ทำการไปรษณีย์นะ เวลาที่เราต้องการจะส่งจดหมาย ส่งพัสดุ หรือว่าเราต้องการจะซื้อสแตมป์เป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาตอบคำถามเรื่อง à la poste กันนะครับ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเป็น compréhension ก็คือถามเรื่องความเข้าใจนะครับ ให้เราตอบว่า vrai หรือ faux นะครับ เช่นเคย Suzanne envoie une lettre aux États-Unis อันนี้ทุกคนแปลได้ไหมครับ Suzanne envoie แปลว่าส่งครับ ส่งจดหมายไปอเมริกา อันนี้ไม่จริงนะ เพราะว่าซูซานทำไมถึงข้อนี้ต้องตอบ faux ครับ เพราะว่าซูซานไม่ได้ส่ง lettre นะครับ ซูซานส่ง un อะไรครับ un paquet นะครับ ซูซานส่งพัสดุ ส่ง colis ส่ง paquet ไม่ได้ส่ง lettre นะครับ ก็เลยต้องตอบว่า faux Suzanne achète 10 timbres pour l'Europe ซูซานซื้อสแตมป์10 ใบสำหรับประเทศยุโรป อันนี้จริงไม่จริงครับ อันนี้ vrai เพราะว่าคำไหนที่แปลว่าสแตมป์10 ใบครับคำว่า un carnet ทุกคนจำ un carnet ได้ใช่ไหม un carnet แปลว่า 10 นะเป็นหน่วย 10 carnet de ticket carnet de timbre นะครับ Suzanne n'aime pas les timbres ซูซานไม่นะครับ n'aime pas aimer แปลว่าชอบใส่ ne pas แปลว่าไม่ซูซานไม่ชอบสแตมป์อันนี้จริงไม่จริงครับ อันนี้ต้องตอบว่า faux เพราะเขาบอกว่า c'est parfait ถูกไหมครับ ตอนที่พนักงานไปรษณีย์ยื่นสแตมป์ให้ซูซานบอกว่า c'est parfait แล้วก็ฉันจะซื้อสแตมป์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น faux แล้วก็สุดท้าย elle achète un carnet de beaux timbres ไม่ใช่นะ เพราะว่า beaux timbre หรือว่า joli timbre เนี่ยเขาซื้อแค่ 5 นะเขาไม่ได้ซื้อ 10นะเพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องเป็น faux นะ faux ต่อไปข้อที่ 2 เรามาดู part grammaire นะ part ไวยากรณ์กันนะครับเขาให้เราตั้งประโยคคำถามนะเขาให้เราตั้งประโยคคำถามทั้ง 5 ข้อนี้ เขามีคำตอบมาให้เราด้านล่างนะครับ มาเริ่มกันที่ข้อ1นะครับ ข้อ 1 ก็บอกว่า Non, je n'ai pas l'adresse du restaurant ไม่ ฉันไม่มีที่อยู่ของร้านอาหาร อ่ะ เราต้องมาตั้งทั้ง 3 แบบเลยนะครับ มาเริ่มกันแบบแรกก่อน ภาษาเขียนเอากริยาขึ้นก่อนก็จะเป็น avez ถูกไหมครับ แล้วก็ตามด้วยประธานก็คือ vous นะครับ Avez-vous l'adresse? Avez-vous l'adresse du restaurant? Du restaurant ก็คือคุณมีที่อยู่ของร้านอาหารหรือเปล่า อันนี้เป็นแบบ registre élevé หรือว่าเป็น registre สำหรับในการ écrit ในการเขียนนะเป็นแบบเขียน ต่อไปเราตั้งคำถามแบบที่ 2 เป็นแบบ normal เป็นแบบปกติ ขึ้นต้นด้วย est-ce que ก่อนนะครับ est-ce que แล้วตามด้วยคล้ายประโยคบอกเล่าเลยครับ Est-ce que vous savez l'adresse นะครับ l'adresse du restaurant นะครับ du restaurant คุณมีที่อยู่ของร้านอาหารไหมนะครับ และก็แบบสุดท้ายเป็นแบบ familier หรือเป็นแบบ informal เป็นแบบไม่ทางการนะครับ ไม่ทางการก็คือใช้เหมือนภาษาพูดเลยครับ เป็นประโยคบอกเล่าแล้วขึ้นเสียงสูงด้านท้ายแค่นั้นเองก็คือ vous savez Vous savez l'adresse du restaurant นะครับ du restaurant ขออนุญาตเขียน resto เฉยๆนะครับ ก็คือเป็นแบบ familier ต่อไปข้อที่ 2 คำตอบบอกว่า Oui, je travaille à la poste. Je travaille à la poste. ใช่ ฉันทำงานที่ไปรษณีย์คำถามต้องเป็นยังไงครับ คุณทำงานที่ไปรษณีย์ใช่ไหมนะครับทำงานที่ไปรษณีย์ใช่ไหม ขึ้นต้นด้วย verbe ไปเลยก็จะเป็น travailler นะครับ travailler ตามด้วยประธานคือ vous นะครับ Travaillez-vous à la poste? Travaillez-vous à la poste? ก็คือคุณทำงานไปรษณีย์ใช่ไหมนะครับ อันนี้เป็นแบบ ภาษาเขียนนะครับ แบบที่ 2 ขึ้นต้นด้วย est-ce que. Est-ce que vous travaillez à la poste นะครับ à la poste แล้วก็แบบสุดท้ายก็คือแบบบอกเล่านะครับ แบบเขาเรียกว่าอะไร เป็นคล้ายๆประโยคบอกเล่าแต่ขึ้นเสียงสูง เราก็เขียนว่า vous travaillez นะครับ ขอเขียนตรงนี้นะครับ vous travaillez à la poste นะครับ แบบสุดท้ายเนี่ยมันจะง่ายสุดนะ มันจะไม่มีโครงสร้างอะไรซับซ้อนเท่าไหร่ เหมือนประโยคบอกเล่าแล้วเปลี่ยนเสียงข้างท้ายให้เป็นเสียงสูง ต่อมาข้อที่ 3 นะครับ Non, je préfère envoyer le paquet en tarif normal. ไม่ ฉัน prefer ที่จะส่งพัสดุแบบราคาปกติมากกว่า เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ถามว่า คุณต้องการส่ง paquet แบบราคาพิเศษใช่ไหมนะครับ ก็จะเป็น verbe ต้องการก็คือ voulez นะครับ Voulez-vous envoyer นะ Voulez-vous envoyer ce paquet ce ก็คือนี้นะครับ ce paquet en tarif prioritaire นะครับ prioritaire อันนี้คือแบบที่ 1 นะครับ ส่วนแบบที่ 2 ก็คืออะไรครับ ขึ้นต้นด้วย est-ce que นะครับ Est-ce que vous voulez ใช่ครับ Est-ce que vous voulez Est-ce que vous voulez envoyer envoyer นี่ต้องเป็น infinitif เป็นกริยาดั้งเดิม ก็คือกริยาที่ไม่เปลี่ยนรูปนะ เพราะว่า verbe ต้องการตัวนี้เราผันไปแล้ว ถ้ามี verbe ที่ผันแล้ว verbe ตัวถัดไปเนี่ยจะเป็น verbe ไม่ผันนะครับ Est-ce que vous voulez envoyer ce paquet en tarif prioritaire? ตรงนี้ขออนุญาตละไว้แล้วกันนะครับ มันก็คือเหมือนกันหมดเลย ส่วนแบบสุดท้ายไม่มีที่เขียนแล้ว ขอเขียนตรงนี้แล้วกันนะแล้วเดี๋ยวค่อยลบ สุดท้ายก็จะเป็น vous voulez นะครับ Vous voulez envoyer ce paquet En tarif prioritaire ก็คือเหมือนด้านบนเลยนะครับ อันนี้ขออนุญาตละไว้แล้วกันครับ อันนี้ก็เป็นทั้ง 3 แบบทุกคนตามทันใช่ไหมครับ อ่ะถ้าอย่างนั้นเรามาต่อกันที่ข้อที่ 4 นะครับ ข้อที่ 4 เขาตอบว่า Oui, je reçois souvent des lettres. ใช่ ฉันได้รับนะครับ reçois มาจาก verbe recevoir souvent แปลว่าบ่อยบ่อยเป็นประจำนะครับ ฉันได้รับจดหมายเป็นประจำเลยคำถามต้องถามว่าคุณได้รับจดหมายบ่อยใช่ไหมนะครับ เรามาเริ่มกันที่แบบที่ 1 ก่อนนะครับ เป็นแบบภาษาเขียนขึ้นต้นด้วยกริยาก็คือ recevez นะครับ recevez ตามด้วยขีดตรงนี้ แล้วก็ประธานคือ vous นะครับ Recevez-vous souvent des lettres นะครับ คุณได้รับจดหมายบ่อยใช่ไหม อันนี้คือแบบภาษาเขียน โอเค ทีนี้เรามาต่อกันแบบที่ 2 เลยนะครับ ก็จะเป็นแบบ est-ce que นะครับ Est-ce que vous recevez souvent des lettres นะครับ des lettres คุณได้รับจดหมายบ่อยใช่ไหม อันนี้คือแบบ normal แล้วเป็นแบบปกติ แล้วก็แบบสุดท้ายก็คือเป็นแบบ familier นะครับ ก็คือ vous recevez นะครับ vous recevez souvent des lettres นะครับ แต่ว่าเราขึ้นเสียงสูงนะครับ Vous recevez souvent des lettres คุณได้รับจดหมายบ่อยใช่ไหมนะเป็นแบบ familier แล้วก็ข้อสุดท้ายเขาบอกว่า Oui, je connais le code postal de cette ville. ใช่ ฉันรู้จักนะครับ connaître นะครับมาจาก verbe connaître แปลว่ารู้จัก ฉันรู้จักรหัสไปรษณีย์ของเมืองนี้นะครับ ก็จะคำถามต้องเป็นไงครับ คุณรู้จักรหัสไปรษณีย์ของเมืองนี้ใช่ไหมใช่ไหมครับ ก็จะเป็นใช้ verbe connaissez นะครับ Connaissez-vous le code postal de cette ville? อันนี้คือแบบที่ 1 เป็นภาษาเขียน ต่อไปเป็น connaissez le code postal de cette ville? อันนี้ก็คือเป็นแบบอะไรครับ เป็นแบบภาษา normal หรือเป็นภาษาปกติ ส่วนแบบสุดท้ายง่ายสุดนะครับ ธรรมดาที่สุดก็คือ ขึ้นต้นด้วยประธานตามด้วยกริยา Vous connaissez le code postal de cette ville? แล้วก็ขึ้นเสียงสูงนะเวลาที่เราถามคำถามแบบ familier เนาะ อันนี้ทุกคนเข้าใจการตั้งคำถามทั้ง 3 รูปแบบแล้วใช่ไหมครับ แบบที่ 1 เป็นภาษาเขียน ขึ้นต้นด้วยกริยาก่อนตามด้วยประธาน แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราต้องการถาม แบบที่ 2 เป็นภาษา normal หรือเป็นแบบปกตินะครับ ก็คือขึ้นต้นด้วย est-ce que นะครับ แล้วก็แบบสุดท้ายก็คือเป็นเหมือนประโยคบอกเล่าเลยครับ ขึ้นต้นด้วยประธาน แล้วก็ตามด้วยกริยาธรรมดา แต่ว่าสุดท้ายให้เราขึ้นเสียงสูงแค่นั้นเอง เราก็จะได้การตั้งคำถามในภาษาฝรั่งเศสทั้ง 3 แบบแล้วนะครับ ต่อไปเรามาต่อกันที่ part คำศัพท์กันบ้างนะเปลี่ยนมาทำคำศัพท์กันบ้าง ให้เราเลือกคำตอบที่ถูกต้องจาก choice ที่เขาให้มานะครับ Vous envoyez cette lettre en normal คุณส่งจดหมายฉบับนี้ในราคาปกติใช่ไหม ราคาถ้ามี en อย่างเงี้ยครับ เราต้องใช้คำว่า en tarif normal นะครับ en tarif normal en จะไม่ใช้กับ prix นะครับ en จะไม่ใช้กับคำว่า prix แต่ว่าทั้งสองคำนี้ทั้ง tarif แล้วก็ prix เนี่ยมันแปลว่าราคาทั้งคู่เลยนะครับ แต่ด้วยความที่มีคำบุพบทตัวนี้ ข้อนี้เราก็เลยต้องบังคับตอบ choice tarif นะครับ J'ai reçu un de Grèce เขาบอกว่าฉันได้รับนะครับ J'ai reçu แปลเป็น passé composé นะเป็น past อดีตนะเป็น past tense ฉันได้รับจุดๆๆมาจากประเทศกรีซนะครับ ข้อนี้เราต้องตอบคำว่าอะไรครับ ข้อนี้ก็ต้องได้รับ un colis ครับได้รับ un colis เพราะว่าถ้าเราตอบ un carnet คืออะไรครับ un carnet de timbre อะไร มันก็ต้องมีส่วนขยายด้านหลังนะครับ แต่ว่าถ้าตอบว่า un colis ก็คือได้รับพัสดุมา 1 กล่องจากประเทศกรีซก็คือเข้าใจประโยคนี้ก็คือเป็นประโยคบอกเล่าที่ครบถ้วนนะครับ ได้ใจความที่สมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ ตอบ carnet ไม่ได้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า carnet ของอะไรนะครับ carnet ticket หรือว่า carnet de timbre มาต่อกันที่ข้อที่ 3 นะครับ Je voudrais cette lettre en Pologne ฉันต้องการจุดๆๆจดหมายฉบับนี้ไปที่ประเทศโปแลนด์ ก็ต้องตอบกริยาอะไรครับ ฉันต้องการจะส่งครับ ฉันต้องการจะ envoyer นะครับ ต้องการจะส่งจดหมายฉบับนี้ไปที่โปแลนด์ ส่วนกริยา recevoir ก็จะตรงข้ามกับคำว่า envoyer envoyer แปลว่าส่ง recevoir แปลว่าได้รับนะครับ ต่อไปข้อ 4 Vous devez remplir une fiche de จุดๆๆคุณต้องกรอกใบจุดๆๆนะครับที่ทำการไปรษณีย์ถ้าเราจะไปส่งจดหมายส่งพัสดุเราต้องกรอก une fiche de douane นะครับก็คือใบนำส่ง พัสดุใช่ไหมหรือว่าใบ declare ศุลกากรนะครับคำว่า douane เนี่ยมันแปลว่าเรื่องของศุลกากรนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้าย Vous connaissez le code de ce village คุณรู้จักรหัสจุดๆๆของหมู่บ้านนี้ไหมนะครับก็ต้องเป็น le code postal ใช่ไหมครับเป็นรหัสไปรษณีย์ le code postal แล้วก็ข้อที่ 4 นะครับข้อที่ 4 เขาให้เราทำฝึกนะครับฝึกตั้งคำถามฝึกแต่งประโยคนะครับ ถ้าเราต้องการสแตมป์10 ใบ อันนี้เรามาทำพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับ ถ้าเราต้องการสแตมป์10 ใบ เราสามารถพูดคำว่าอะไรได้บ้างครับ เราก็อาจจะบอกว่า Je voudrais dix timbres s'il vous plaît ใช่ครับ Je voudrais dix timbres s'il vous plaît หรือว่าใช้คำว่า donner ก็ได้นะครับ Donnez-moi สแตมป์10 ใบ ทุกคนรู้จักคำว่า un carnet เราก็ใช้คำนี้ได้นะ เป็นคำที่เขาใช้กันทั่วๆไปนะมันต้องการสแตมป์10 ใบเราก็สามารถพูดว่า Je voudrais dix timbres s'il vous plaît หรือว่า Donnez-moi un carnet de timbres s'il vous plaît ก็ได้นะครับ ต่อไปข้อ 2 ถ้าเราต้องการสแตมป์2ใบสำหรับประเทศเซเนกัลเราก็พูดว่าอะไรครับ Je voudrais deux timbres pour le Sénégal s'il vous plaît. ฉันต้องการสแตมป์2ใบส่งไปที่สำหรับประเทศเซเนกัลนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้าย envoyer un paquet en Allemagne ต้องการจะส่งพัสดุไปที่ประเทศเยอรมัน ก็จะพูดว่าอะไรครับ Je voudrais envoyer ce paquet en Allemagne s'il vous plaît. Je voudrais envoyer ce paquet en Allemagne s'il vous plaît นะครับ โอเค ทุกคนน่าจะทำข้อ 4 ได้ไม่ยากนะครับ ต่อไปมาสุดท้ายปิดท้ายกันที่ข้อ 5 นะครับ ให้เราเติม dialogue ให้สมบูรณ์นะครับ มาเริ่มกันที่ข้อ 1 Je envoyer ce colis en Angleterre s'il vous plaît. ฉันต้องการจะส่งพัสดุไปที่ประเทศอังกฤษนะครับ Angleterre ก็คือประเทศอังกฤษ ก็ต้องเติมคำว่าอะไรครับ I would like would like ในภาษาอังกฤษคืออะไรครับ Je voudrais นะครับ Je voudrais เป็นคำสุภาพนะ เวลาที่เราต้องการซื้อของ หรือว่าเวลาที่เราต้องการให้ใครบางคนทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เราเนี่ย เราต้องใช้ประโยคนี้นะครับ Je voudrais ต่อไป Oui monsieur en normal ou จุดๆนะครับ อันนี้เป็นเรื่องต่อเนื่องกันนะครับ Oui normal oui monsieur en tarif นะครับ en tarif normal ou en prioritaire นะครับ คุณจะส่งพัสดุไปที่ประเทศอังกฤษเนี่ย จะส่งแบบธรรมดาหรือส่งแบบพิเศษนะครับ en tarif normal ou en prioritaire แล้วเขาก็ตอบว่า normal s'il vous plaît ส่งแบบปกติ please นะครับ normal s'il vous plaît.